ผัดเผ็ดปลาดุกใส่ใบกะเพรายั่วๆ จ้า สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อครัวหุ่นหมีครับ มีปลาดุกเนาะนะครับ ปลาดุกนำมาล้างทำความสะอาดนะครับ ล้างเกลือนะครับ แล้วก็ต้มน้ำร้อนลวกให้เมือกคาวมันออก แล้วก็นำมาสับเป็นชิ้นเป็นชิ้น สับเป็นชิ้นแล้วก็ล้างทำความสะอาดเนาะ มีใบกระเพราพี่น้องครับ ใบกะเพราเด็ดเอาแต่ใบ มีกระชายเนาะนะครับ เริ่มต้นกันเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะครับ เปิดแก๊สตั้งไฟให้ร้อน แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปครับ นะ ใส่พริกแกงลงไป ผัดพริกแกงให้หอมนะครับ พอพริกแกงหอมแล้ว ก็สิใส่เนื้อปลาดุกลงไปครับ บางคนอาจจะนำปลาดุกไปทอดก่อน แต่ว่าผมใส่ปลาดุกแบบสดๆ เลยนะฮะ อยู่ที่คนมักก็แล้วกัน ใส่ปลาดุกลงไปแล้วก็ผัดให้พริกแกงเนี่ยมันเข้ากับปลาดุกนะฮะ นะครับ ผัดให้เข้ากัน พอปลาดุกเนื้อเริ่มตึงๆ จักหน่อยนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็สิใส่กระชายนะครับ ใส่ใบกระชายลงไปแล้วก็ปรุงนะครับ แล้วก็สิปรุง เครื่องปรุงก็ง่ายๆ นี่นะฮะ นะครับ เครื่องปรุงก็มีรสดีนะครับ ใส่รสดีลงไป ซอสหอยนี่นะครับ ใส่ซอสหอย มีรสดี มีผงชูรสนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายว่าซั่นนะครับ ลงผงชูรส รสดี น้ำตาลนะครับ เหยาะน้ำปลาลงไป โอ้ บอกเลยว่านัวขนาดพี่น้องครับ พอใส่เครื่องปรุงเรียบร้อย เราก็สิผัดอีกจักหน่อย ผัดให้ปลาเข้ากับเครื่องปรุงเนาะ ให้เครื่องปรุงละลายแล้วก็น้ำมันงวด น้ำมันหน่อย เราก็สิเติมน้ำนะครับพี่น้อง เติมน้ำลงไปจักหน่อยนะครับ พอท่วมปลาดุกเนาะนะครับ ปลาดุกนี่ค่อนข้างที่จะสุกยากอยู่เด้นะครับ ค่อนข้างที่จะเปื่อยยากจักหน่อย เฮาก็นะครับ คั่วพอน้ำงวด เฮาก็ใส่น้ำเนาะ เติมน้ำลงไปพี่น้อง ขั้นตอนนี้สิใช้เวลาการต้มสักพักหนึ่งนะครับ เฮาก็หมั่นเอาตะหลิวจิ้มเนื้อปลา คันเนื้อปลาสุกแล้ว เฮาก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เห็นว่าน้ำเหลือน้อยเดียวนะครับ ใส่ใบกะเพราลงไป คันมักน้ำเยาะๆ จักหน่อยก็เติมน้ำนิดนึงนะครับ ผัดพอใบกะเพรามันหอม พอมันสลดแล้วนะครับ ก็สิต้องบอกว่าถึงขั้นตอนของการชิมรสชาติเบิ่งนะครับ เป็นจั่งใดรสชาติ บอกได้เลยว่าสุดยอดพี่น้องครับ เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ ผัดเผ็ดปลาดุกใส่ใบกะเพรา แซ่บๆ ยั่วๆ ครับ